สวัสดีจ้า เฮ็ดกับข้าวแลงให้อ้ายก่อนเด้อ เมื่อกี้เฮ็ดบ่ทันได้เสร็จ ลงไปเอาผ้าตากก่อนนะคะในนี้แม่น้อยใส่ลงไปแล้วก็คือกระเทียมกับพริกไทยเนาะค่ะ พอดีแม่น้อยซักผ้าอยู่ข้างล่าง มันหมดเวลาของเครื่องก็เลยลงไป มีกระเทียมกับพริกไทยแล้วรสดีค่ะ เมื่อนั้นนั่งซิมนั่งว่าแซ่บหลายเกลือ นั่งซิมมันปลาแดดเดียวไม่หน่อยผงนัวค่ะ น้ำตาล แล้วก็ซอสปรุงรสฝาเขียว ถุงมือก่อน ถ้ามันมีซอสฝาเขียวแล้วมันจะมีกลิ่นติดมือ นั่น นี่ค่ะ คลุกเคล้า แล้วก็จะหมักทิ้งไว้จักสิบห้านาทีนะคะ วันนี้จะทำเป็นอะไรมาลุ้นกันนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวก็จะย่างในกระทะ เห็ดหยังบ่เฮียไม่ใช่ฉันนี่แหละ หมักทิ้งไว้สิบห้านาทีก่อน เมนูนี้เราจะกินพรุ่งนี้เราก็จะกินตัวนี้นะคะ วันนี้ก็จะแบ่งออกมาทำอาหารแลงให้พ่อไหย่ก่อน เสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวเตรียมเครื่องก่อน ตั้งกระทะ ใส่น้ำมัน ใส่นิดหน่อย เราจะเจียวไข่ก่อน ส่วนไข่ของเรานะใส่เกลือกับผงนัว แค่นั้น เพราะว่าในป่าเฮาก็สิมีรสชาตินิดหน่อยไปแล้วนะจ๊ะ ไข่สองหน่วยไม่หน่อยจ้ะ เจียว ใส่ไปโลด รอกระทะร้อน ไข่ก็สุกขึ้นมาเอง ทางนั้นเจียวไข่ทางนี้ก็วางแผ่นทอร์ทิลญ่าลงนะคะ นี่ค่ะ เราจะเอาแค่ไข่สุก แล้วเราก็จะ นี่เลยจ้า วางผักลงไปจ้า ใส่หน่อยใส่หลายอยู่ที่พี่น้องเด้อจ้ะเด้อ ผักก็สุดแท้แต่นะคะ อยากกินแบบไหน นี่ ตักมาแบ่งครึ่งไว้ก่อน เพื่อไม่ให้เสียเวลา ใส่ ปลาเข้าลงไปจ้ะ เราจะทำสองแผ่นแล้วก็กะเอานะว่าเราจะใส่ปลากี่ตอน ไม่ใส่น้ำมันนะคะ เพราะว่าเราจะย่างย่างมันนะคะ ปลาเขามีหลาย เราก็ใส่ให้เรากินหลายๆทางนั้น เรากำลัง ใส่แผ่นทางนี้เราก็เตรียมผักไปเลยบ่ต้องเสียเวลา แล้วก็หยิบไข่ขึ้นมาวางค่ะ แบ่งหน่อยเพราะมันไม่ถึง <laughs> นี่ไงมันจะได้ทั่วถึง เนาะ วางไว้รอ นี่ รอปลากัน ย่างปลาให้เสร็จก่อนโอ้ยตกไปแล้ว นี่ไฟนั่นนะพี่น้องนี่ไฟนั่นนะ อืมไปดูปลาย่างก่อน ปลาก็เริ่ม จะสุกส่วนทางนี้ก็นี่เลยจ้า ใส่ซอสมะเขือเทศลงไปนะจ๊ะบนไข่นะจ๊ะ รอก่อน เสร็จแล้วปิดไฟ คีบฟางมาใส่เลยจ้า ปลาเราเยอะเราก็ใส่เยอะ แต่เราจะม้วนได้ไหม <laughs> อันนี้มันเป็นปัญหาอีกหนึ่งนะที่เราจะม้วนมันได้ไหมแค่นั้นแหละ มันต้องม้วนได้แล้วเนาะ ภูมิใจนำเสนอ เมนู ให้คุณพรียังดี นี่ง่าย จากนั้นเราก็จะล้างกระทะก่อนสักครู่ ใส่หอม หัวใหญ่ลงไปค่ะ ใส่เกลือ แล้วก็ใส่น้ำตาลเกลือนิดหน่อยน้ำตาลนิดหน่อยนะคะ ให้มันมีรสชาตินะจ๊ะ แล้วขั่วก่อนค่ะ อันนี้ก็คือแครอทที่เขาหั่นเมื่อกี้เนาะให้ผสมผสานกันไปรอสักครู่ น่ากินไหมจ๊ะ มันจะมีความหอมของกระทะนะจ๊ะ แล้วก็จะมีความปลาแรมปลาแรมเข้มปลาแรมปลาแรมหวานนะคะ เวลาเรามาใส่ใน อาหารเรามันสิแซ่บนะคะ ใกล้จะได้แล้วนะจ๊ะ แบบนี้คือในร้านอาหารที่แม่น้อยทำงานนะเขาเสียมาใส่ในฮัมเบอร์เกอร์นะคะ มันจะอร่อย หอมหัวใหญ่เวลามันถือไอ้การคั่วกระทะมันสีหอม แล้วเราก็ปรุงรสนิดหน่อยนะคะ เอามาใส่เลยจ้ะ ใส่ลงไปเลย แล้วเราก็จะม้วนม้วนม้วนเราจะม้วนได้ไหม อันนั้นคือปัญหาของค่อยละ นี่ค่ะ เราก็จะจับมา มันก็สิฮ้อนเนาะ ม้วนให้แน่นนะจ๊ะ เอาให้แน่นนะจ๊ะ เก็บให้หมดนะจ๊ะ บอกใครจ๊ะ บอกค่อยเองนี่แหละจ้ะ นี่นะจ๊ะ ก็จะอยู่ประมาณนี้ก่อน อีกหนึ่งจานนะจ๊ะ อุ้ยห่อนยีหลีเด้อจ้า ร้อนจริงนะแม่ งานนี้นะ มันห่อนน้ำหอม นี่ไง ได้แล้วไง เช็ดมือแล้วก็หั่นค่ะ แม่น้อยจะหั่นซีนะจ๊ะ จริงๆแค่นี้ก็กินได้เลยนะ แต่แม่น้อยก็จะจัดเรียง นี่เลย ก็จะเอา อบลมร้อน อบในหม้อ อบอีกนิดนึงเนาะ แม่ไม่น้อย จัดระเบียบก่อน เนี่ยน่ากินป่ะจ้า เอาจริงๆซ้ำนี่ก็เสิร์ฟได้แล้ว แต่ว่า คุณพี่เพิ่นมักชีสนี่เด้ แขนแม่น้อยมันบ่ดีคอแขนน่ะนะเมื่อกี้มันม้วนบ่ได้ค่ะ ที่ปิดกล้องไปนะบ่แม่นหยังเด้ แขนคอแขน คอแขนมันมาให้ เดี๋ยวก็จะ เอาเขาไม่เอาเอาเขาเออ เขาเอิ้นหยัง เขาสิเอาแทรกๆลงไปนะคะ เดี๋ยวเวลาชีสมันละลายมันก็สิเยิ้มไปทั่ว คุณพี่เพิ่นมักก็สิแบบว่า ยัดให้เพิ่นเต็มที่นะคะ ชีสนะ แต่ว่ามีหน่อยนั่น กินได้ไหมกินได้ แต่ว่ากินแล้วมันก็ปวดท้องท้องอืดตดหน้าตดหลังเนาะ กินแล้วทรมานเจ้าของเนาะ แต่ถ้าบางทีก็กินอยู่กับพ่อไหย่ก็ได้ เมนูจากใจถึงใจ แต่นี้ก็จะเอาเข้าหม้ออบนะ แบบนี้เลยจ้ะ เนี่ย นี่เราก็จะเข้าหม้ออบ แล้วก็สิตักเสิร์ฟคุณพี่แม่น้อยก็สิเอาเข้าไฟสองร้อยประมาณสัก สิบนาทีก็พอค่ะ เอาแค่ชีสละลาย แล้วก็มีความหอมแล้วก็แผ่นแป้งก็จะ กรอบเข้ามาอีกนิดนึงนะคะ แต่ว่าพ่อใหญ่เพิ่นก็บ่กินกรอบหลายเหมือนเดิม รอดูตอนเสร็จไปแล้วเข้าไปแล้วสิบนาที ไฟสองร้อยนะจ๊ะ ไปแล้วเข้าไปแล้วสิบนาที ไฟสองร้อยนะจ๊ะ Du kan äta sen. Eller ta nu, det fin.
Jaha. Inte nu.
เออ เพิ่นว่าเพิ่นว่าอยากก็ก็บ่ได้ให้เจ้ากินตอนนี้ข้อยถ่ายคลิปก็ต้องเฮ็ดให้มันเสร็จพู้นนะ อีกสองชั่วโมงนางสิกินก็ค่อยอุ่นใหม่เนาะ บ่ซั้นมันก็สิบ่แล้วนะจ๊ะ ไส้แตกไปหนึ่งจ้ะ แต่มันก็โอเค คนจะกินก็มายืนรออยู่แล้วนะ
Va?
Vad tänker Ser gott.
Ja.
คือ เจ้าว่าจั่งใดมันเป็นตาแซ่บบ่อื้อเพิ่นว่า มา ก็สิบ่ได้เบิ่งตอนเพิ่นกินดอกเพราะว่าแม่น้อย ถ่ายเสร็จแล้วแม่น้อยก็สิไปพักผ่อนตามอัธยาศัยเด้อ